วิธีการห่อหมกผักหนาม เอาใบตองไปลนไฟก่อนนะ ถ้าเอาไปตากยายว่ามันแห้งไม่เสมอกัน มันกรอบ ถ้าลนไฟอย่างนี้นะมันจะง่าย ห่อไม่หักห่อได้สวย วิธีการห่อง่ายๆ ใครที่ทำไม่เป็นทำตามยายเลยนะ แต่ถ้าใครทำเป็นแล้วก็ขอโทษด้วย วิธีทำคือทำอย่างนี้ เอาจานมาใส่ก่อนนะ เอาถ้วยไม่ใช่จาน เอาถ้วยมารอง มันจะทำง่ายกว่าที่ไม่ได้เอามารอง แต่นี่ยายทำใบข้างล่างมันไม่เสมอ ยายก็ต้องดึงออกก่อน แล้วมากลัดด้วยไม้จิ้มฟันเลย ทำง่ายๆ วิธีการทำ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว เป็นหนึ่งราวสามสิบนาทีก็ได้กิน